เปิดตู้เย็น
กินแล้วกินแล้วกินแล้วผมขออย่างเดียวคอมเมนต์มาให้อ่านเนี่ย
<laughs> ใช่
ผมอยากอ้าว
feedback
เราทำของขายนะเราก็ต้องฟังลูกค้าว่าเฮ้ยคุณเท่งมันอย่างนี้นะอย่างนี้นะเราค่อยมาปรับปรุง
ใช่เขาเรียกว่าพัฒนาเรื่อยๆ
ว่า ปรับปรุงไหมผมไม่ปรับปรุงนะเพราะว่าอันนี้มันลงตัวแล้ว
มันลงตัวแล้วอันนี้คือแบบที่ปรับมาแล้วนะ
ปรับมาแล้วนอกจากคุณ
ใช่ปรับ
ชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาวเองชอบ
ไปเติมเอง ใช่
อะไรก็เติมเอง
แล้วแต่คนชอบก็คือต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยทำมาด้วย base แบบ base คือทานได้ทุกคน
น้ำพริกผมเนี่ย ไม่หวาน
ต้องพูดอย่างนี้ก่อน
น้ำพริกไม่หวานน้ำพริกคือน้ำพริกเลย
ใช่ ใช่ค่ะใครที่แบบว่าเอาจริงๆบางคนแบบไม่เป็นไรโอเคบางคนเดี๋ยวให้เขาช่วยอ่านกัน คือบางคนที่บอกว่าไอ้กลัวน้ำพริกว่าน้ำพริกจะหวานไอ้น้ำพริกจะหวานไหมน้ำพริกไม่หวานนะทุกคนค่ะต้องบอกกันเลยอันนี้น้ำไม่หวานแน่นอนทุกคนมันเป็นแจ่วปลาร้านะมันต้องมีความนัวความ
ไม่หวานผมไม่หวาน
เค็มของมันอยู่แล้วทุกคนแต่แนะนำใครที่แบบเอ้ยกลัวว่ามันจะเค็มไปไหมแนะนำตักทานกับข้าวแค่นิดนึงก็อร่อย
ไม่ ด้วยความเป็นปลาร้าเนี่ยเขาเค็มอยู่แล้ว
ใช่
แต่เราคัดปลาร้าที่ว่าเอ้ยมันต้องเค็มพอดีนะ
ไม่ใช่เค็มโดด
ไม่ได้เค็มโดด
ไม่เค็มโดดด้วย
คือเค็มหน่อยๆแต่ถ้าคนชอบเค็ม ลูกค้าไปเติมน้ำปลาเองได้แต่ถ้ามันเค็มเลยนะลูกค้าหมดสิทธิ์เลย
ใช่ เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนไม่ได้เลย
ใช่แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือเบสกลางๆทานกันได้ทุกคนใครชอบรสไหนไม่ชอบยังไงคือไม่สามารถถูกปากได้ทุกคนหรอกบางคนซื้อไปอาจจะชอบหวานชอบเค็มสามารถไปเติมมาได้แต่อันนี้เราทำมาอยากให้รู้ว่าอันนี้คือแจ่วปลาร้านะไม่ต้องถึงของปลาร้า
ใช่ ร้อยลิ้นพันรส
ใช่แล้วเราขายในราคา160 บาทเท่านั้น160 บาททุกคนคะและ160 บาทคือให้260 กรัมนะแน่นกระปุกแบบนี้เลยแน่นกระปุกแบบนี้เลยทุกคนและให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูตัวต่อนปลาร้าเอ้ยบางคนแบบไม่เห็นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ดูดิอันนี้ ดีข้างในมีนะเดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆเพราะว่าคุณแม่ใส่ตัวต่อนปลาร้านี่
เผ็ด
ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า
เผ็ดแต่ไม่เช็ดเหงื่อ
ใช่ ใช่ต้องพูดอย่างนี้ก่อนปลาร้าข้างในแน่นๆอย่างนี้เลยนะทุกคนค่ะใครซื้อแบบดิบไปใครซื้อแบบดิบดิบที่หมายถึงว่าน้ำพริกสุกนะทุกคนค่ะแต่ตัวปลาร้าใส่ตัวปลาร้าไปให้ด้วยใครที่ชอบฉีกกินกับข้าวนะทุกคนใครที่ชอบฉีกกินกับข้าวก็คือสั่งไปได้เลยตัวนี้บอกเลยถ้าเป็นหนูนะคะจะชอบตัวนี้ถ้าเป็นหนูคือจะชอบตัวที่มีปลาร้าด้วยเพราะว่าทำปลาร้า
นี่ผมให้ลูกสาวตื่นเช้ามากินพริกวันละเม็ดนะพูดเก่งมากเลยเนี่ย นกแก้วอ่ะ
อันนี้เลี้ยงด้วยพริก เลี้ยงด้วยพริกค่ะทุกคน
เออ
สวัสดีค่ะทุกคนอาจจะไม่ได้ค่อยอ่านเม้นต์นะเพราะอันนี้แบตหมดละ
เออ
ค่ะไม่ติดได้อาจจะไม่ค่อยได้อ่านเม้นต์ทุกคนพิมพ์มาได้แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วแบบว่าอยากกดสั่งน้ำพริกทุกคนกดได้เลยตะกร้าข้างล่างนะคะตะกร้าข้างล่างอ่านในตัวคอมเมนต์ให้คุณพ่อได้นะคะเพราะว่าโทรศัพท์หนูแบตหมดละ สั่งได้เลยทุกคนปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะปั ตะกร้าเรียบร้อยแล้วทุกคน3แบบ3ใครชอบแบบไหนสั่งได้เลย
แต่ตอนนี้คือ
หมดแล้ว
แมงดาหมดแล้วครับ
ใช่
แมงดาหมดแล้วนะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวมีอีกพรุ่งนี้มา
พรุ่งนี้มีอีกพรุ่งนี้มีอีก
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไลฟ์ด้วยแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณพ่อจะว่างหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะทุกคนค่ะแต่ว่าติดตามไว้กดติดตามไว้เดี๋ยวอาจจะเจอกันไหมเข้ามาทุกวันทุกคนเรื่อง TikTok อะถ้ามาเจอก็มาเจอกัน
ตอนนี้กำลังมีเมนูใหม่เยอะมากเลยนะ
แอบบอกแอบอยากจะใบ้ก่อนว่าเครื่องแน่นเครื่องถึงแซ่บเด็ดแน่นอนทุกคนค่ะลองทายกันมาดูว่าสินค้าต่อไปจะเป็นอะไรทายกันมาก่อนเดี๋ยวมาลงสินค้าให้แน่นอนเดี๋ยวเราจะทำคลิปด้วย
ใช่ ใช่โอเค
ใช่เดี๋ยวจะทำคลิปบางคนแบบโอ๊ยไม่เห็นแบบเห็นไม่ค่อยชัดเลยตัวเนื้อน้ำพริกอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงไม่เป็นไรทุกคนค่ะสามารถตัดเขาเรียกอะไรนะค่อยๆตัดสินใจได้ทุกคนยังไม่ต้องตัดสินใจตอนนี้ได้สามารถค่อยๆตัดสินใจได้แต่ว่าใครที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะเอ้ยเห็นแล้วแบบว่ามันดูน่ากินอ้าว
อืม
หมดแล้วทุกคนของหมดแล้ว
อะไรนะ
หมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ
โอ
ขอบคุณทุกคน้มากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ท่านที่ซื้อไปนะลองชิมดูแล้วช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
ได้ไลฟ์ต่อเดี๋ยวไลฟ์ต่อแป๊บนึง
คอมเมนต์จริง
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเรายังอยู่ต่อยังอยู่ต่อ
ใช่อยู่ต่อเอาจริงๆยังบางคนกดไม่ทันนะทุกคนต้องขอโทษด้วยเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ ขอโทษพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาแน่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้อีก100เอามาลงให้อีก 100ได้อันนี้
เนาะ พรุ่งนี้ประมาณสัก2 ทุ่มแหละ
ได้พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเอามาให้อีกทุกคนค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเอามาให้อีกล็อตเรามาเรื่อยๆนะทุกคนค่ะแต่ว่าถ้าใครไม่ทัน
เดี๋ยว คืนนี้คุณพ่อแม่ไม่ให้คุณแม่นอนเลยนะ
ทำไมอ่ะแพ็คของ
ตำน้ำพริกแพ็คของ
แพ็คของอ๋อตำน้ำพริกแพ็คของใช่
คุณแม่ไม่แพ็คคุณแม่เขาแผนกตำไง
ใช่แล้วคุณแม่แผนกตังแต่ว่าถ้าเป็นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ใครที่สั่งของนะคะวันนี้แพ็คให้เลยแล้วพรุ่งนี้ส่งให้เลย พรุ่งนี้ส่งให้เลยทุกคนค่ะ
แต่ถ้า
โอ้กดไม่ทันขอโทษด้วย
มาหน้าร้านขนมจีนแม่มาลาเนี่ยถามมีไหมมีเยอะมากนะทั้งแจ่วปลาร้าสุกแจ่วปลาร้าดิบแจ่วปลาร้าแมงดาและขนมจีนแล้วก็ข้าวผัดกระเพราอาจารย์คง
ดิบ ข้าวผัด กะเพรา โหใครที่ชอบแบบ
นี่
อย่างนี้แห้งๆแบบนี้
อันนี้มี3เลเวล
เลือกได้ด้วย
เลเวลแรกคือแบบเผ็ดชนิดเหงื่อ
เผ็ดชักเหงื่อ
อันดับสองก็คือค่อย แผ่วมา
พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมง เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้อาจจะไลฟ์2ช่วงนะคะมีช่วงของหนูเองด้วยแล้วก็กับคุณพ่อด้วยเดี๋ยวประมาณน่าจะประมาณช่วงเย็นค่ะทุกคนค่ะมีช่วงเย็นแล้วก็ช่วงประมาณ2 ทุ่มเนาะถ้าคุณพ่อว่างคุณพ่อก็ทำอะไรนะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราขายแน่นอนทุกคนตอนนี้ของหมดแล้วขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยเอาจริงๆของอ่ะค่อนข้างที่จะ หมดไวมากใครที่ไม่ทันแต่ไม่เป็นไรเราขายทุกวันทุกคน
ตอนนี้ เมียผมมาข้างขวาเนี่ยแขนขวาใหญ่ข้างซ้ายนะ ตำ
ขายที่ไหน มีหน้าร้านก็มีค่ะทุกคนถ้าสมมติว่าใครแบบว่า
ปักตะกร้า
ใช่แต่ตอนนี้เรามีปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครที่ไม่ว่างมาไม่เป็นไรทุกคนคะ
อ่า
พรุ่งนี้ไลฟ์ใหม่
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ใครแต่ตอนนี้ของหมดแล้วทุกคนคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่แล้วมาลงของเพิ่มให้
เวลาเดิมแล้ว
ใช่เวลาเดิมเลยทุกคนค่ะติดตามกันนะทุกคนค่ะติดตามไว้เลย
น้องไฟมาได้ปะล่ะ
ติดตามไว้เลยค่ะทุกคน
ถ้าใครอยากจะเป็นพ่อค้าคนกลาง รับไปขายอ่ะ เดี๋ยวผมไปส่งนะครับรถไปส่งเลยนะ
<laughs> ใช่
ได้
เอาจริงพูดจริงนะ
ใช่แล้ว จริงค่ะ สามารถเอาสินค้า
คุณสั่งไป 1,000 กระปุก10,000 กระปุกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวคุณพ่อไปส่งเองเลย
เดี๋ยวไปส่งเลย
<laughs> ได้ บอกเลยรสชาตินัวไม่กลัวใครไอยอันนั้นของลุงหม่ำ
เฮ้ยผมหมัก
<laughs> อันนี้ของลุงหม่ำล้อเล่นล้อเล่นบอกเลยว่ารสชาติเรานัวจริงๆทุกคนค่ะ
มีงานตลาดเท่งออนทัวร์จันทบุรีเมื่อไหร่ครับ
อ๋อบางท่านถามมาว่ามีงานตลาดเท่งออนทัวร์ตามห้างเมื่อไหร่
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรี
บ้านฉันเลยบ้านเกิดคุณแม่เลย
อ๋อบ้านเมียมเองอันนี้ ตุลา
ใช่เดือนไหนคะ
จะไปกันทั่วทุกจังหวัดเลย
นี่คุณแม่มาลานะคะ ทุกคนค่ะ บอกเลยว่าถูกต้องถูกต้องเลยทุกคน ใครที่แบบว่าชอบทานน้ำพริกแจ่วปลาร้าเอาจริงๆของเราคือถ้าพูดเรื่องของปลาร้าก็ต้องให้จริงๆปลาร้านัวก็ต้องให้จริงๆแต่ถามว่าอร่อยไหมให้ทุกคนเป็นคนตัดสินใจแล้วมา feedback กันได้ มาเม้นบอกกันได้ทุกคนค่ะ
อร่อยไหมเราไม่กล้าบอก
ใช่
ขึ้นอยู่กับปากท่าน สะอาดไหมอันนี้เรากล้าพูด
ใช่แน่นอน
สะอาด
กว่าจะไปถึงมือทุกคนนะคะ ข้างในก็คือซีลไว้ให้เลยทุกคน แต่ตอนนี้ของหมดแล้วทุกคนค่ะของหมดแล้วขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไลฟ์ใหม่ทุกคนค่ะ เรามาไลฟ์ใหม่แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดออเดอร์กันใหม่ทุกคน วันนี้ต้องขอตัวไปแพ็คของก่อนเพราะว่าเดี๋ยวส่งไม่ทันพรุ่งนี้
ครับ
ใช่ขอตัวก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณ
สำหรับท่านที่เข้ามาขอซื้อผักเดี๋ยวข้างหน้าจะไล่ขายผัก
<laughs>
พอไล่ขายผักปั๊บถามหาปลาอีกเลยเดี๋ยว
ใช่
โอเควันนี้
โอเคค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนครับ
ค่ะถามว่ามากี่โมงคะ
ประมาณช่วงประมาณเนี้ยแหละค่ะ ประมาณทุ่มครึ่ง2 ทุ่มค่ะ ประมาณนี้แน่นอน แล้วก็เดี๋ยวของหนูเองอาจจะไลฟ์ขายช่วงเย็นด้วย ใช่ก็จะมีไลฟ์สองช่วงนะคะ คนละช่องกันนะทุกคนแต่ติดตามกันได้ได้ทุกช่องเลยทุกคน
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่เข้ามาซื้อลองไปชิมดูแล้วคุณชิมแล้วคอมเมนต์มาบอกด้วยเป็นยังไงนะ
ขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบา
เจอกันเจอกันพรุ่งนี้เจอกัน
ย
แม่มาลาแม่มาลา นี่
ตามปิดหน่อยค่ะ
ไม่ค่อยออกสื่อเนี่ย
ข้างบนค่ะ ข้างบนขวามือสุดนะเป็นรูป